มาแล้วครับ คนที่ อยากจะลดไขมัน คนที่อยากจะ burn ไขมันออก อยากจะ burn อยู่กับที่ที่บ้าน โดยที่ไม่อยากจะกระโดดนะครับ คลิปนี้นะครับ burn อยู่กับที่โดยที่ไม่ต้องกระโดดนะครับ เหมาะสำหรับคนที่มีน้ำหนักตัวมากหรือมีปัญหาเรื่องเข่านะครับ ก็แน่นอนครับ การ burn ที่ดีที่สุดคือการเดินครับ แต่ว่าให้หัวใจอยู่ในโซนที่ร่างกายไปเอาไขมันใต้ผิวหนังมาใช้ให้ได้มากที่สุด นั่นคือการ burn ได้ดีที่สุดนะครับ วันนี้ครับ ลุงโค้ชขอแชร์ครับ จะเป็น 3 ท่าต่อเนื่องนะครับ โดยที่ไม่กระโดดแน่นอนนะครับ และก็นี่คือ 3 ท่า cardio อยู่กับที่ ท่าที่ 1 ครับ ไปเลยเดียวครับ ทุกท่านะครับ มันจะคั่นด้วยการ เดินเร็วนะครับ นี่คือการ เดินอยู่กับที่นะครับ ผมจะนับนะครับ 20 ครั้งนะครับไป 1 2 3 หายใจเข้าแล้วออกนับ 1 ครับ 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ทำไปด้วยกันเลยครับ 13 14 15 16 17 18 19 20โอเคครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะเป็นแบบนี้ครับ 1 2 3 4 5 ยกเข่าถึงเอวนะครับ 6 7 8 9 10 เกร็งท้องไปด้วย ยกเข่าไปด้วยนะครับ 12 ไป 13 เข่าให้สูงระดับเอวนะครับ ไป ไป 16 17 18 19 20 กลับไปเดินครับ 1 มา 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เดินเร็วอยู่กับที่ครับ 11 12 เนี่ยหัวใจขึ้นแล้วครับ 13 14 15 16 ใครทำได้มากกว่า 20 ก็ไปเลยนะครับ 18 19 20 ต่อไปครับ แค่นี้นะครับ ไป 1 2 3 4 5 สะบัดแขนไปด้วย แกว่งแขนไปด้วยนะครับเตะขึ้นง่ายๆเลยครับ ใครที่อยากให้หัวใจขึ้นสูงนะครับ ก็ไปเร็วนิดนึงครับ ไป 14 15 16 17 18 19 20 แล้วก็ไปครับไป 1 2เราจะเอาการเดินเร็วมาคั่นตลอดนะครับ ในระหว่างที่เรา ขยับให้มันยากขึ้นนะครับ6 7 8 9 10โอ้โห11 12ไปไปไป13 14ใครไปได้เร็ว15 16 17 18 19 20แล้วก็ไปเลยครับอย่างนี้นะครับ ดีดส้นไปข้างหน้านะครับ1 2 3 4 5 6 7ใครที่กระโดดได้นะครับไปเลยครับใครที่ซอยได้นะครับ14หายใจลึกนับ1ครับ6 17 18 19ใครที่ไป โดดไม่ได้ไปเร็วไม่ได้ก็แค่นี้นะครับ20ทำอย่างละ20ครับ20 20ไปเรื่อยๆนะครับใครที่ทำ30นาที40หรือ1ชั่วโมงนะครับก็ให้วนกลับไป นะครับโดยการที่ มีการเดินเร็ว มาคั่นตลอดเวลานะครับนี่คือ3ท่า burn อยู่กับที่โดยที่ไม่ต้องกระโดดนะครับ ทำไป ให้ดู heart rate ไปนิดนึง ให้ดูการเต้นหัวใจไปนิดนึงนะครับว่ามันสูงไปไหมถ้าสูงไป เดินช้าลงทำช้าลง ถ้ามันไม่ถึงทำเร็วขึ้น กระโดดได้เบาๆตามนิดนึงก็ได้นะครับโดยที่ใช้ปลายเท้าก็คือเคลื่อนไหวเร็วนิดนึงอ่ะมันก็เหมือนกระโดดแล้วนะครับก็ฝาก3ท่านี้ด้วย คาร์ดิโออยู่กับที่โดยที่ไม่ต้องกระโดดนะครับการ burn จะได้ผลดีที่สุดก็ต้องคุมอาหารก็คือไม่เอาไขมันใหม่เข้าร่างกายนั่นเองนะครับ ฝากเอาไปทำตามด้วยแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝาก Subscribe ให้ด้วยครับนี่คือคาร์ดิโออยู่กับที่โดยไม่ต้องกระโดดครับฝากติดตามด้วยครับ